ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยตอนนี้เราอยู่กลางป่าดิบชื้นนะครับผม ข้างหลังเป็นที่พักของผมนะครับผมมานอนในป่า ก็เดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราว ที่เกิดขึ้นกับคนแถวพะโต๊ะนะครับผมมีคนแก่คนหนึ่งอายุก็ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ80กว่านะครับคร่าวๆแกนะครับมาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังผมก็ฟังกับเขาอีกทีนึงนะครับจากต่อๆกันนะครับผม เห็นว่าแกเข้าไปหาของป่าแล้วแกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ ไปเจอสมุนไพรนะครับผมหลายชนิดที่หายากในป่าแห่งนั้นนะครับแล้วบังเกิดว่าพอเดินเข้าไปนะครับผมในร่องลำธารเล็กๆก็ได้ยินเสียงนะครับฝีเท้าเดินตามหลังตลอดทางแกก็ชะเง้อคอดูนะครับไม่มีอะไรก็ทำแบบไม่สนใจนะครับผม ทำแบบไม่สนใจนะครับเผอิญเดินจนเพลินนะครับผมไปจนเจอก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับที่อยู่ในลำธารเป็นสีเหลือง ทองนะครับผมแกก็เก็บออกมานะครับใส่ในกระเป๋าครั้งนี้นะครับผมแกเดินวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ที่เดิมนะครับผมเวียนไปเวียนมาอยู่ที่เดิมแกไม่เตรียมตัวไม่มีเปลไม่มีอะไรที่ว่าจะมานอนป่าเลยนะครับผมครั้งนี้แกพลาดนะครับแกนึกในใจว่าแกพลาดแล้วนะครับผมแล้ว แกก็นั่งอยู่ริมลำธารนะครับผมคือคนสมัยก่อนเขาจะพกยาเส้นไฟเช็คนะครับผมแกก็ก่อไฟอยู่ข้างริมลำธารแกก็ได้ยินเสียงนะครับผมลงมาจากบนหลังแบบนี้นะครับผมเดินลงมาเรื่อยๆ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมยืนอยู่เรียกแกนะครับว่าบ้านแกอยู่ถัดไปอีกเขาหนึ่งไปพักบ้านแกก่อนคืนนี้แกก็เดินตามผู้ชายคนนั้นไปนะครับเห็นว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่มากเลยนะครับมีบ้านประมาณ20กว่าหลังคาเรือนนะครับผม มีทั้งเด็กเล็ก ผู้ใหญ่คนแก่ผู้หญิงแกก็อยู่ในนั้นนะครับผมอยู่กินจนถึง 3-4 วันนะครับผมกว่าแกจะกลับบ้านนะครับแกก็มาเล่าให้คนข้างนอกฟังว่าไปเจอหมู่บ้านในป่านะครับชาวบ้านก็งงกันใหญ่เลยนะครับผมว่าเอ๊ะบนภูเขามีหมู่บ้านด้วยหรืออะไรประมาณนั้นนะครับแกก็เล่าให้ฟังว่าในหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับมีทุกอย่างมีหมูเห็ดเป็ดไก่มีชาวบ้านทำนามีผู้หญิงผู้ชายนะครับมีเยอะแยะไปหมดนะครับผมแล้วที่สำคัญในหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับจะมีเป็นก้อนหินเป็นกองทองเต็มไปหมดแกก็ชักในกระเป๋าที่แก เก็บมานะครับให้ดูปรากฏว่าหินที่เป็นสีทองเหลืองทองนะครับกลายเป็นหินธรรมดาไม่ได้มีทองคำไม่ได้มีอะไรนะครับผมแกก็ว่าแปลกมากนะครับเป็นเรื่องที่แปลกนะครับผมแกก็มาเล่าคนในหมู่บ้านฟังว่าแกได้ทองมาได้ทองมาให้คนดูนะครับจนแกคลั่งแบบเสียสติไปเลยนะครับผมจนบ้านะครับชาวบ้านก็ไม่ได้เชื่อเลยนะครับผมเขาหาว่าแกบ้าเรื่องนี้นะครับผมก็ฟังจากเขาอีกทีนึงถ้าคุณต้นฉบับเล่าให้ฟังน่าฟังมากนะครับผม ไม่เก่งเกี่ยวกับเรื่องเล่านะครับประมาณนี้นะครับคล้ายๆประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ เมื่อตะกี้ได้ยินเสียงนะครับผมเหมือน นายพรานนะครับ ตุ้ม โอเคเพื่อนๆ FC รอติดตามคลิปกันได้เลยนะครับว่าเด็กในหมงมานอนตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่โดนดึงขานะครับผมเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่น่ากลัวนะครับดูครับขอนไม้ที่ผมพาด แล้วก็มี ขอนไม้ใหญ่นะครับตอไม้ใหญ่อยู่ข้างหลัง ที่จริงนะครับเกี่ยวกับในป่าทุกอย่างนะครับผม ก่อนที่เราจะมานอนเราก็ต้องขอเซ่นไหว้ทุกอย่าง มันเป็นไปด้วยกฎของที่คนมาเที่ยวป่านะครับ ถ้าเราพลาดนะครับอาจจะมีการตักเตือนหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งโดนบางอย่าง ที่เราคาดไม่ถึง มันก็มีสักอย่างหนึ่งแหละนะครับผมสำหรับคนที่มาเที่ยวป่า นะครับ มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง มีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับที่ผมอยู่นี่แหละ แกอยู่หมู่5แกเล่าให้ฟัง แกไปเที่ยวป่ากับเพื่อนนะครับ3คน วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับไปกะว่าไปล่าสัตว์นะครับพาเหล้าขาวเข้าไปนะครับคนละขวด3คน3ขวดแล้วแกเดินตั้งแต่เช้านะครับผมจนไปถึงปลายทาง ตอนบ่าย 3แกก็หาพื้นที่นะครับ ตั้งเข็มกวาดผูกเปลนะครับอยู่ริมลำธารเหมือนกันนะครับผม คือในป่าดงดิบนะครับเขาจะ ตั้งที่พักอยู่ริมลำธารเพราะว่าน้ำคล่องอาบน้ำง่ายนะครับ หากินง่ายแล้วปลาเยอะมาก อีก2คนหนึ่งนะครับแยกย้ายไป คนหนึ่งหาปลานะครับเขาพา อวนมานะครับผมไปหาปลาอีกคนหนึ่งเดินขึ้นบนสันเขาไปสำรวจ ลูกผลไม้สุกเพื่อที่ว่าจะยิงสัตว์ แล้วคืนนั้นเขาก็นั่งพูดกันนะครับผม ได้ยินถึงนั่นไร ข้างกองไฟนะครับผมเขาก็นั่งพูดกันข้างกองไฟ พูดเกี่ยวกับเรื่องคนนู้นเจอผู้หญิงสวยคนนี้ อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้คุยกันไปคุยมาเกี่ยวกับเรื่องใต้สะดือนะครับผมแล้วก็นั่งหัวเราะเมาเหล้าดื่มเหล้าเมา ปรากฏว่านะครับมีก้อนหิน ก้อนหนึ่งนะครับประมาณนี้ไหลลงมาเข้าผ่ากลางวง กองไฟกระเด็นเลยนะครับผมและแกก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือว่าพลาดไปแล้วนะครับผมไปพูดเรื่องแบบนั้นก็ ไม่มีอะไรก็นอนนะครับผมนอนแกว่ากลางคืนนะครับ มีคนเดินวนเวียน แล้วก็เรียกชื่อทั้งคืนเลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นแกไม่ได้นอนแล้วทีนี้นะผมนั่งชวนเพื่อนนั่งแล้วก็แบบเกิดอาการกลัวนะครับผม จนถึงรุ่งเช้าสัตว์ป่าก็ไม่ได้หา ทีนี้นะครับผมรีบนะครับ เก็บของนะครับ พอรุ่งเช้าเก็บของกลับบ้าน แล้วบังเอิญนะครับ มันเผอิญอะไรแบบนั้นนะผมแม่ของเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนมีพระนะครับผมมาเข้าฝัน ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ บอกว่าลูกไปทำไม่ดี แล้วเขาจะมาเอาชีวิต แต่พระรูปนั้นน่ะ เป็นพระธุดงค์นะครับ มาขอไว้ว่าอย่าเลยเขาคือไม่ได้ตั้งใจนะครับ เขาทำด้วยฤทธิ์เมาอะไรประมาณนั้น แล้วเพราะว่า ในความฝันนะครับ ก็พระธุดงค์นะครับผมได้ขอไว้ขอจากเจ้าที่เจ้าทางที่จะมาเอาชีวิตของผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในป่า นะครับ แกฝันแบบนั้นเลยนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ว่าแบบมันตรงกันหมดเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ โอ้ แล้วพี่ท่านหนึ่งอีกนะครับ เป็นนายพราน แกไปเที่ยวป่าเหมือนกันนะครับผม แกว่าแกได้ยินเสียงนะครับผมกระโดดบนพุ่มไม้แกก็ไปดูนะครับ เป็นลูก ต้นแมงไพรนะครับ เป็นต้นแมงไพรที่มีลูกสุกแล้วนะครับผม แกก็ ชะเง้อคอนะครับผมขึ้นไปเห็น โอ้โหตัวชะมด 3-4 ตัวนะครับ แต่บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปนะครับผมอากาศหนาวมาเยือกเยือก แล้วอยู่ๆเกิดเสียงนะครับผมหลังพุ่มไม้ เดินนะครับสกแสกสกแสกแกก็ไม่สนใจนะครับผม แกก็เล็งปืนนะครับลั่นไก ปรากฏว่ายังไงเพื่อนๆตัวชะมดตัวนั้นนะครับตกลงมา แล้วที่มันเป็นไป คือมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมแกก็ได้คว้าปืนนะครับ วิ่ง กระบอกปืนนะครับทิ่มกับดินนะครับผมแล้วก็แบบล้มลุกคลุกคลานไปจนถึงบ้านแกก็มาเล่าให้ฟังว่า พื้นที่ที่เราเข้าไปนะครับผมถ้าเกิดว่าอากาศจะเย็นเยือกและก็ผิดปกติกว่าในป่าที่เราเคยไปนะครับผมอย่าเข้าไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ ในป่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขอจบ เล่าคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอผมใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย